สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม มาพ้อกับอ้ายชัดวัยรุ่นทำกิน Channel เช่นเคยครับผม มื้อนี้ก็ชัดก็มาหาของเก่าเนาะครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็ดีเนาะครับ ที่เขามารับชมเนาะครับผม หาข้าวหาน้ำมากินกับอ้ายชัดเด้อครับผมมื้อนี้ก็มีปลาราดพริกเนาะ ปลาราดพริกไข่ต้มแล้วก็ปลาร้าบองเก่าพี่น้อง จังใดก็เป็นกำลังใจช่องอ้ายชัดวัยรุ่นทำกินนี่เด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนครับผมบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆพี่น้อง นี่อ้ายชัดหาของได้ก็ ให้ภาพมุมกว้างครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ได้เครื่องรถแล้วล่ะ เดี๋ยว กินข้าวแล้วก็ ไปหาของต่อครับพี่น้อง ตอนนี้ก็จอดแวะกินข้าว บรรยากาศป่ายางข้างทางคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเด้อหาข้าวหาน้ำมากินนำกันเลยครับนี่ กำลังข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง มา ปลากระป๋อง เมกกี้พี่น้อง ปุ่มปุ้ย นี่คำใหญ่มะ อืม เห็นใบไม้ติงบ่พี่น้องลมเย็นดีครับ อืม ทอดกุนเชียงพี่น้อง กุนเชียงหมู จำเจียวปลาร้าบองมันกันนะ อืม ไข่ต้ม อืม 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 เดี๋ยวฝ่าเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแต่คลิปของห้างเนาะก็จัดเฮ็ดอาชีพของเก่ากันเนาะ วิถีชีวิตของชัด <coughs> ถ่ายทอดออกมาจากเรื่องจริงพี่น้อง เอามาเป็นวิดีโอมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะว่าการใช้ชีวิตประจำวันของอ้ายชัดคือ เดินขึ้นกะ ไปหาซื้อของเก่า ย่างมาเข้าบ้านซื้อสองมือคัดมือนึงก็เอาไปขายสินะ เอากำไรมาใส่จ่ายชีวิตประจำวันหรือซื้อกับข้าวกับน้ำ ไข่แดงพี่น้อง อืม อ้ายชัดก็อยากมาสร้างพลังบวกให้พี่น้องสู่ผู้ทุกคนคนที่กำลังถอยพี่น้องเอ้ย ให้สู้ไปนำกันครับผม คนเฮา คนที่เขากล้าแสดงออก เฮ็ดเป็นคลิปออกมาให้พี่น้องได้เบิ่ง คือคนเขา บ่อายบ่หยังนะเขาเฮ็ดชีวิตเขาถ่ายทอดชีวิตความเป็นอยู่ออกมาให้เฮาเบิ่งเฮาก็ต้อง ยินดีสรรเสริญเขาไปเนาะพี่น้องเนาะบ่จำเป็นต้องไปบูลลี่กันว่าเอ้ย เฮ็ดคลิปออกมาบ่มีคุณภาพเฮ็ดคลิปออกมาเป็นคลิปขยะ มันบ่แม่นพี่น้องความสามารถของแต่ละคนมันบ่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้เพื่อนๆทุกท่าน เป็นกำลังใจกันหน่อยครับพี่น้อง จับมือกันไปเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องสำเร็จไปนำกันพี่น้อง เราเริ่มจากศูนย์ทำมื้อใดเราประสบความสำเร็จเราก็สิมีความภาคภูมิใจพี่น้อง ดีใจ ไข่ขาว อืม มื้อนี้อ้ายชัดเอาขวดแก้วไปขาย กลับมาตาก็โทรบอกว่าให้เอาของเก่าอยู่บ้านเพิ่น อ้ายชัดก็เลยแวะเอา ก็ได้เครื่องรถนั่นล่ะ ก็สิไปหาซื้อเลาะนำบ้าน แต่ว่าตอนนี้ก็มาแวะกินข้าวก่อนพี่น้อง แวะเติมพลังก่อนเนาะ อืม ปลากระป๋องปุ่มปุยพี่น้อง อืม ลมมาแต่ละบาทพี่น้อง เย็นดีเป็นนาย โอเคครับผมอิ่มไปอีกมือหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับเมนู ปลากระป๋องครับผม ทอดกุนเชียงกับ ต้มไข่กับเจียวปลาร้าบองครับ ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวครับลูกอีสานครับผมพี่น้อง การกินการอยาก การเว้าการจา ถ้ามันบ่เหมาะสม มันบ่คล่องบ่งามมัน มันบ่ดี สำหรับคลิปนี้อ้ายชัดกะกราบขอโทษขออภัยพี่น้องในเด้อครับผมช่วงนี้กะ ปลายฝนต้นหนาวเนาะบางจังหวัดกะตากข้าวตากน้ำเนาะครับผมเกี่ยวข้าวแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วบางบางจังหวัดกะกำลังเกี่ยว ก็เป็นกำลังใจทุกๆอาชีพครับผม ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงครับผม เงินทองไหลมาเทมาเด้อคนที่เขามารับชมคลิปของอ้ายชัดจนจบครับผมขอเมียขอให้พี่น้องสู่หูสู่คน ลำลำรวยๆเฮงปังๆสุขภาพแข็งแรงครับผม โอเคครับผม มากระไลถึกใจกับแชร์แล้วครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ